สวัสดีครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยนะครับ มีพลังงานที่น่าสนใจมากๆ กำลังก่อตัวขึ้นบนท้องฟ้า ซึ่งแน่นอนว่าจะส่งผลกระทบต่อชีวิตของพวกเราทุกคนอย่างแน่นอนเลยครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่า พลังของดวงดาวในปีนี้ จะนำพาโอกาสและการเปลี่ยนแปลงอะไรมาให้แต่ละราศีกันบ้าง ต้องบอกเลยว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไม่ใช่ปีธรรมดาทั่วๆไปนะครับ แต่มันเป็นปีที่ดาวเคราะห์ดวงใหญ่ๆ โคจรมาอยู่ในตำแหน่งที่ส่งพลังถึงกันอย่างเข้มข้นที่สุดในรอบ สิบสอง ปีเลยทีเดียว ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนมีคลื่นพลังงานลูกใหญ่ๆ มากๆกำลังจะเข้ามา ซึ่งจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตของทุกๆ คนเลย และคำถามก็คือ พลังงานที่ว่าเนี่ย มันจะนำทางชีวิตของเราไปในทิศทางไหนกันแน่ บางคนอาจจะได้เจอกับจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเรื่องการงาน บางคนอาจจะได้เริ่มต้นเส้นทางชีวิตใหม่แบบที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน หรือบางคนอาจจะโชคดีเรื่องการเงินแบบสุดๆ ไปเลย เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่า ราศีของคุณจะไปอยู่ในกลุ่มไหน เรามาเริ่มกันที่กลุ่มแรกกันเลยนะครับสำหรับกลุ่มนี้เนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ต้องบอกเลยว่าสปอตไลท์จะส่องไปที่เรื่องอาชีพการงานแบบเต็มๆเลย ใครที่กำลังรู้สึกว่าอยากเติบโต หรือว่ามองหาความสำเร็จในหน้าที่การงานอยู่ ปีนี้แหละครับ คือปีของคุณอย่างแท้จริง สำหรับชาวเมษนะครับ ปีนี้เป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยนะ ถ้าคิดอยากจะเปลี่ยนงานไปหาตำแหน่งที่ดีกว่า หรือว่าอยากจะเริ่มต้นทำในสิ่งที่ตั้งใจมานานแล้ว ส่วนชาวกันย์ ธุรกิจการค้าจะคึกคักเป็นพิเศษ มีเกณฑ์ขยับขยายเติบโตอย่างรวดเร็วเลยครับ ขณะที่ชาวตุลความสำเร็จที่อดทนรอมานานจะเริ่มปรากฏเป็นรูปเป็นร่างแล้ว อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับการยอมรับในวงกว้าง และสุดท้ายชาวธนูจะโดดเด่นมากครับ ผลงานจะไปเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ ซึ่งจะนำไปสู่ความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว และนี่คือช่วงเวลาสำคัญ หรือที่เรียกว่าเป็นนาทีทองที่ไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะครับ ชาวเมษต้องรีบลงมือเลยในช่วงต้นปีมกราคมถึงกุมภาพันธ์ ส่วนชาวตุลจุดเปลี่ยนสำคัญจะมาในช่วงเดือนมิถุนายน ชาวกันย์จะเริ่มเห็นดอกผลของความพยายามในเดือนกรกฎาคม และสำหรับชาวธนู พลังงานดีๆ จะอยู่ด้วยกันไปตลอดครึ่งปีแรกเลยครับ คือต้องบอกแบบนี้ครับว่า ดวงดาวเนี่ยเขาทำหน้าที่เหมือนกับเปิดประตูแห่งโอกาสให้กับเรา แต่การที่เราจะเดินผ่านประตูนั้นไปได้สำเร็จหรือเปล่า มันก็ขึ้นอยู่กับการเตรียมตัวของเราเองแล้วล่ะครับ เมื่อนาทีทองมาถึง คนที่พร้อมเท่านั้นที่จะคว้าความสำเร็จนั้นไว้ได้ มาต่อกันที่กลุ่มที่ สอง ครับ ซึ่งเป็นกลุ่มราศีที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ย จะเป็นเหมือนการได้เปิดหนังสือชีวิตเล่มใหม่เลย เป็นปีแห่งการเริ่มต้นทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนอย่างแท้จริง สำหรับกลุ่มนี้การเปลี่ยนแปลงจะลงลึกไปถึงแก่นของชีวิตเลยนะครับ ชาวเมถุนจะได้เปลี่ยนแผนที่วางไว้ให้กลายเป็นความจริงสักที ชาวกรกฎที่เคยรู้สึกว่าเจอเรื่องยากๆมา ปีนี้จะได้พลิกสถานการณ์จากร้ายกลายเป็นดี แสงสว่างรออยู่ข้างหน้าแล้วครับ ส่วนชาวพิจิกจะเหมือนการตื่นรู้ปลดปล่อยตัวเองจากเรื่องเก่าๆ เพื่อต้อนรับอนาคตที่ดีกว่า และชาวกุมภ์จะได้ออกไปผจญภัยในเส้นทางใหม่ๆ ที่อาจจะท้าทายหน่อย แต่รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอน แล้วจังหวะที่ดีที่สุดอยู่ตอนไหน ชาวเมถุนต้องเล็งเดือนกุมภาพันธ์ไว้เลยครับ เป็นเดือนที่ดีที่สุดสำหรับการเริ่มต้น ส่วนชาวกรกฎเดือนกรกฎาคม จะเป็นเดือนที่ฟ้าเปิดอย่างแท้จริง ชาวพิจิก จังหวะจะดีมากๆตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป และสำหรับชาวกุมสายบุกเบิก ต้องบอกว่าดวงดาวจะคอยสนับสนุนไปตลอดทั้งปีเลยครับ
ภาพที่ชัดเจนที่สุดสำหรับชาวราศีกลุ่มนี้เลยก็คือคำว่าผู้บุกเบิกครับ ปีนี้เป็นปีที่ดวงดาวส่งเสริมให้เรากล้า กล้าที่จะก้าวออกจาก comfort zone ไปสู่ดินแดนใหม่ที่เราไม่เคยไปมาก่อน ความกล้าที่จะเริ่มต้นนี้แหละครับ คือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในปีนี้
เดินทางมาถึงกลุ่มสุดท้ายแล้วครับ เป็นกลุ่มที่ดวงดาวจะส่งพลังมาสนับสนุนในเรื่องของการเงินและความมั่งคั่งโดยเฉพาะเลย ใครที่กำลังมองหาโอกาสในการลงทุน หรือว่าอยากจะสร้างความมั่นคงทางการเงินให้ชีวิต ปีนี้เป็นปีที่ต้องจับตามองให้ดีๆ เลยนะครับ
แต่ละราศีก็จะมีเส้นทางสู่ความมั่งคั่งที่ต่างกันไปนะครับ ชาวพฤษภนี้ต้องบอกเลยว่า วาจาเป็นทรัพย์ของจริง การพูดการเจรจาต่อรองจะนำโชคลาภมาให้ ส่วนชาวสิงห์จะหายใจหายคอได้คล่องขึ้นเยอะเลยครับ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ในเรื่องการเงินสำหรับชาวมังกร โอกาสดีๆในการลงทุนแล้วก็การหาหุ้นส่วนกำลังรออยู่ และชาวมีนครับ จะเป็นปีแห่งการวางรากฐานทางการเงิน เพื่อความมั่นคงในระยะยาว ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการตัดสินใจเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ ชาวพฤษภคือเดือนมีนาคม ชาวมีนให้เล็งไปที่เดือนพฤษภาคม ส่วนชาวสิงห์ควรจะรีบจัดการธุระทางการเงินให้เรียบร้อยก่อนเดือนมิถุนายนนะครับ และชาวมังกรจังหวะจะดีมากๆในเดือนสิงหาคม การตัดสินใจในช่วงเวลานี้มีแนวโน้มที่จะให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าที่สุดครับ แต่ข้อคิดสำคัญสำหรับกลุ่มนี้ก็คือว่า ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนเนี่ยมันไม่ใช่แค่การหาเงินให้ได้เยอะขึ้นนะครับ แต่มันคือการนำเงินไปลงทุนต่อยอดอย่างชาญฉลาด พลังของดวงดาวในปีนี้จะช่วยให้เรามองเห็นโอกาสในการสร้างความเติบโตทางการเงิน ในระยะยาวได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เอาละครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ราศีไหนหรือดวงชะตาของเราจะเด่นในเรื่องอะไรก็ตาม เราทุกคนสามารถใช้ประโยชน์จากพลังงานที่แข็งแกร่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะวางแผนรับมือกับปีที่ทรงพลังแบบนี้ได้อย่างไร นี่คือแผนปฏิบัติการง่ายๆ ที่จะช่วยให้เราใช้ประโยชน์จากพลังของดวงดาวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้อย่างเต็มที่นะครับหนึ่งเลยคือต้องรู้ว่าธีมหลักของตัวเองในปีนี้คืออะไร และช่วงเวลาไหนคือนาทีทองของเรา สอง คือต้องเปิดใจยอมรับการเปลี่ยนแปลง อย่าไปฝืนกระแสครับ สาม คือต้องลงมือทำเพราะดวงดาวจะสนับสนุนคนที่มีความพยายามเท่านั้น สี่ คือเตรียมตัวเองให้พร้อมอยู่เสมอสำหรับโอกาสที่จะเข้ามา และข้อสุดท้ายคือต้องมุ่งมั่นที่จะเติบโตก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัยเดิมๆของตัวเองครับ
และนี่คือภาพรวมทั้งหมดของดวงชะตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ ปีที่พลังแห่งดวงดาวเปิดโอกาสให้เราทุกคนได้เปลี่ยนแปลงและเติบโต ตอนนี้เมื่อเราได้รู้ทิศทางของดวงดาวแล้ว คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ เราจะไขว่คว้าโอกาสแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ไว้อย่างไร เพราะคำตอบของคำถามนี้อยู่ในมือของเราทุกคนแล้วครับ